สำหรับคนที่ผิดหวังกับซาราคิเคมปาจินะครับไม่ต้องน้อยใจไปนะเพราะว่ามีข่าวหลุดออกมานะครับว่าตู้หน้าเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าโอ้โฮหลายๆคนน่าจะรอคอยแล้วก็ผมเองก็รอคอยเหมือนกันนะครับโอเควันนี้ก็อยู่กับเกม Bleach Soul Resonance นะครับเดี๋ยววันนี้เรามีตัวละครมาสปอยกันนะครับว่าจะมีตัวไหนเข้ามาเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวของซาราคิเนี่ยถ้าใครสุ่มไปแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียใจนะเพราะว่า อนาคตมันอาจจะเก่งก็ได้อาจจะมีการ buff เพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับอย่างน้อยเนี่ยถ้าสุ่มไปแล้วเนี่ยก็เอาการ์ดมาด้วยก็ยังดีนะครับเอาตัวละคร C0 กับในส่วนของการ์ด C0 นะครับก็เพียงพอแล้วนะเพราะว่า ถ้าจะให้เราทำ เป็นในส่วนของตัว C1 C2 เนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะเปลืองนะหรือว่าใครที่แบบว่าเฮ้ยผมไม่มั่นใจเลยว่ามันจะเก่งจริงหรือเปล่า เอาแค่ตัวพอนะครับ เผื่อว่าบางคนสุ่มไปแล้วนะสุ่มไปแล้วได้ตัวมาแล้วเนี่ยอันนี้ไม่ต้องไปสุ่มก็ได้การ์ดนะครับการ์ดเราไม่ต้องไปสุ่มแต่ว่าถ้ามีการ์ดมันก็จะดีไงแต่ว่า ไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็เอามาประดับคลังไว้เฉยๆนะครับเพราะว่าเราหลวมตัวสุ่มไปแล้วเนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันจะเก่งในอนาคตเนี่ยก็ต้องมีการ์ดด้วยนะครับเพราะว่ามันสำคัญนะครับโอเคนะทีนี้เนี่ยตัวละคร ตู้หน้าจะเป็นตัวอะไรเนาะก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าอาจจะมีในส่วนของตัวกริมจอเข้ามานะครับแล้วก็ มีข่าวหลุดมาว่าเนลเลียนก็จะมาด้วยนะครับ ทีนี้มาว่ากันดีกว่าว่า2เนี้ยจะเป็นสายไหนเนาะซึ่งมันก็แตกต่างจากในส่วนของตัว leak ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับที่เราได้เห็นๆกันเนาะที่แบบว่ามี spoil หลุดออกมานะ นะครับ คือต้องบอกเลยว่า หลายๆช่องนะครับรวมถึงช่องผมด้วยก็ดูข้อมูลมาจากเพจต่างๆหรือว่าดูมาจากในส่วนของตัวต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่า ต่างประเทศอะนะครับก็ตามนั้นนะครับมันอาจจะมีข้อมูลที่แบบ ไม่เชิงว่าผิดหรอกอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคตหรือว่าปรับเปลี่ยนตอนที่เข้ามาจริงๆนะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะ อะโอเคนะ ตัวของเนลเลียนเนาะตอนแรกที่เรา ดูกันนะครับเขาจะเป็นในส่วนของตัวสาย support นะครับ สาย support ผมก็คิดว่าเฮ้ยมันดีนะแล้วก็อุนกิโอร่าเนาะจะเป็นในส่วนของ ตัว สายยุทธศาสตร์นะครับของตัวฟาดฟันนะครับแต่ทีเนี้ยเนี่ยตัวของเนลเนี่ยที่ผมดูมาล่าสุดนะครับจะเป็นตัว สายฟาดฟันเป็นตำแหน่งยุทธศาสตร์นะครับน่าจะเป็นตัวที่เอามาแทนตัวของเบียคุยะแต่ว่าก็ต้องรอดูนะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าตอนที่เนลเข้ามาจริงๆนะครับ แล้วก็ตัวของกิมจอเนาะกิมจอเนี่ยตอนนั้นจะเป็นในส่วนของตัว DPS สายทะลวงนะครับผมก็คิดว่าเฮ้ยจะมาเล่นแทนอิคาคุแต่ว่า DPS สายทะลวงเนี่ยมีในส่วนของตัวอิจิมารุงินนะครับเข้ามาแล้วนะก็เลยผมมองว่ากิมจอเนี่ยถ้าเป็นร่างแพนเทล่าเนี่ยน่าจะเป็นสายต่อยเนาะแล้วก็เขาก็มีบอกไว้แล้วว่าจะเป็นสายต่อยซึ่งเป็นตัว DPS ของสายต่อยนะครับ น่าจะเอามาเล่นแทนในส่วนของตัว ชิโฮอินได้นะครับสำหรับในส่วนของตัวกิมจอเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้อง ดูดีๆนะครับหรือว่าฟังไว้ดีๆนะครับเพราะว่าตอนที่เข้ามาจริงๆเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับเนาะโอเคนะ แล้วก็ ถ้าเป็นตัว SR นะครับ ตัว SR เนี่ยไม่แน่ใจว่ามีตัวอะไรหรือเปล่า แต่ว่ายังไม่มีอะไรหลุดมานะครับ ว่าจะมีตัว SR ในตู้เนี่ยเป็นตัวไหนเนาะ นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ แต่เท่าที่ผมแบบ ดูมาจากจีนนะ เหมือนกับว่านะครับ เขาจะมีในส่วนของตัว สถานะผิดปกติอันใหม่ จะเหมือนกับแบบพิษอะนะครับ เป็นการแปะดอทอะไรพวกนั้นน่ะ ผมว่ามายูริน่าจะมานะครับ ถ้าแบบเอาแบบคิดอีกแง่หนึ่งนะ ถ้าเราแบบไม่ได้แบบฟัง leak มาหรือว่าไปดู spoil มานะครับ มายูริเนี่ยเป็นตู้ที่ผมคิดว่าน่าจะเข้ามานะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันมีในส่วนของตัวเนมุมาแล้วเนาะ อย่างเช่นในส่วนของตู้ซาราคิอย่างเงี้ย ก็มีในส่วนของตัวพวกนี้มาอยู่แล้วนะครับ เนี่ย <coughs> ตัวยาจิรุกับอุรุรุเนี่ย ถ้าเป็นตู้หน้าถ้าเป็นในส่วนของตัวมายูริผมก็ไม่แปลกใจนะ เพราะว่ามันก็เป็นสายต่อยอะเนาะ อย่างที่เราเห็นกันตั้งแต่แบบต้นเกมเนาะ ที่แบบเกมเปิดแรกๆแล้วก็มี spoil leak ออกมานะครับ มีมายูรินะครับ เป็นสาย support ของตัวสายต่อยนะ ผมก็ว่ามันก็น่าจะเล่นคู่กับพวกโคโมมุระกับชิโฮอินได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวเนมุเนี่ยอยู่ในตู้ด้วย ก็โอเคนะ แล้วก็จะเป็นรูปนะครับ ตอนนั้นเนาะ ไม่รู้ผมลบไปหรือยังนะครับ เดี๋ยวหาให้ดู รูปอันนี้นะครับ ปึ๊บ ตัวตรงนี้เนาะ ก็จะมีในส่วนของตัวมายูรินะครับ กับเนมุอยู่นะ สำหรับในส่วนของตรงนี้เนาะ ซึ่งอันแรกเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัวไอเซนนะครับ ไอเซนกับตัวของอิจิมารุงินเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของป้ากับปู่นะครับ แล้วก็เคียวราคุกับอุคิทาเกะนะครับ ไอตัวพวกนี้ก็ยังไม่มีเข้ามาเนาะ ก็มีแค่ในส่วนของตัวไอเซนนะครับที่มานะครับ จากการที่เขาเนี่ย นับถอยหลังเนาะ นะครับ อันนั้นก็ต้องรอดูนะ แต่ผมว่ามายูริก็มีโอกาสที่เข้ามา แต่ว่าข่าวในช่วงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิมจอกับเนลซะมากกว่าเนาะ ผมว่ามัน ถ้ามันไม่ติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อะ ผมว่ากิมจอกับเนลน่าจะมาก่อนซาราคิด้วยซ้ำมั้ง แต่ถ้าตามเนื้อเรื่องอะ เราจะเจอ จริงๆเจอซาราคิก่อนนะ แต่ว่าถ้าเป็นซาราคิร่างเนี้ยนะครับ เราจะต้องเจอเนลก่อน เนลตอนเด็กก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปเจอซาราคิเนาะ นะครับ แล้วก็ถามว่าเจอใครแรกเริ่มเนี่ย เจอกิมจอก่อนนะ อันนี้เรียงเอาใหม่ เรียงไทม์ไลน์ใหม่ เจอกิมจอนะครับ กิมจอก็จะเจอก่อน แต่ว่าที่ผมเห็นรูปเนี่ย จะเป็นกิมจอตอนที่ สู้กับอิจิโกะแล้วนะครับ ถามว่าดูตรงไหนล่ะ ทำไมถึงกิมจอสู้กับอิจิโกะแล้วนะครับ กิมจอร่างนี้นะ นี่เลย เห็นปะ จะมีรอยแผลนะครับ หนึ่งเลยคือโดนเกสกาเทนโชนะครับ สองเลยคือโดนฟันตรงนี้นะ ที่เป็นร่างแพนเทล่า แล้วก็โดนอิจิโกะฟัน แล้วก็หิ้วปีกลงมา นะครับ อันนี้ก็จะเจอกิมจอเนาะ ที่สู้กับอิจิโกะนะ ส่วนเนลร่างโตเนี่ย เนลร่างโตจะมา น่าจะจำไม่ได้แล้วมาหลังจาก เนลน่าจะมาก่อนซาราคิไหม คือเนลสู้กับนอยโทล่าเสร็จปุ๊บ แล้วก็ ซาราคิก็มาเก็บงานหรือเปล่า อันเนี้ย ค่อนข้างที่จะหลงลืมแล้ว <chuckles> มันนานแล้ว แต่กิมจอจำได้นะครับ ถ้ากิมจอตอนที่เพื่อนๆเห็นนะ มันจะเป็น แค่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงอกจะมีแค่รอยนี้เนาะ เพราะว่าโดนแค่เกสึกะเทนโชนะครับ อันนี้จะเป็นร่างที่โดนฟันมาแล้วนะ ก็สู้กับอิจิโกะแล้ว แต่ว่าเนลเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้ เพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบนอยโทล่า ผมก็เลยดูข้ามๆไป แต่ว่า มันมี2ไทม์ไลน์ก็คือ1เลยคือเนลร่างโตสู้กับในส่วนของตัวนอยโทล่า แล้วก็ซาราคิเนี่ยมาสู้กับนอยโทล่าตอนนอยโทล่าเนี่ยปลดปล่อยเนาะ แล้วก็ใช้ท่านี้แหละ จับดาบ2มืออะที่ปู่สอนอะนะครับ ปึ้ง แล้วก็ฟันไปนอยโทล่า นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวของกิมจอเนาะ กิมจอ คือตอนนั้นที่เรา ดูกันนะครับ ถ้าเป็นแบบมันจะมีแค่รอยแผลเดียวอะ นะ มันจะมี2ร่าง กิมจออะ ไม่รู้จะให้ดูตรงไหนเลย <chuckles> หาไม่เจอ อ่ะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วกันเนาะ นี่กิมจอนี่ จะมีร่างนี้เห็นเปล่า เพื่อนๆเห็นไหม มันจะไม่มีรอยแผล นะครับ ผมว่า จะเป็นกิมจอที่มาเนี่ย น่าจะเป็นร่างนี้แหละนะครับ ร่างที่สู้กับในส่วนของตัว อิจิโกะแล้วนะครับ นี่เลยนะ เห็นเปล่า จะมีรอยแผลเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ใส่ใจรายละเอียดนะ แต่ว่า ถ้าเป็นแบบ เจอกิมจอจริงๆเนี่ย กิมจอจะใส่อีกชุดหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเป็นตอนสงครามเลือดพันปีเนาะ จะเป็นชุดข้างในสีดำ นะครับ เท่มาก <chuckles> อวยกิมจอนะครับ ก็ต้องรอดูนะว่าจะมี ตัวไหนเข้ามาเนาะ สำหรับในส่วนของ ตู้หน้า ก็อีกนานนะ <chuckles> อีกนานนะ อีก 18 วัน 18 ชั่วโมงนะครับ ก็คือนานมากนะครับ แต่ว่าก็มีเวลาให้เราได้เก็บใบสุ่มเนาะ ใบสุ่มพวกนี้ผมก็แบบ จะต้องไปเล่นนะครับ จะต้องไปเล่น เพราะว่าสิ่งสำคัญเลยคือเพื่อนๆอย่าลืมมาเล่นตรงนี้นะ ไอ้เนี่ยนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนกัน ผมก็เพิ่งมาเล่นเมื่อวานนี้แหละ ก็เลยแบบ เฮ้ย เสียดายว่ะ นี่ครับ ตัวเนี้ยเนี่ย เสียดายมากนะครับ ตัวนี้คือแบบเอาไป คือแบบบางคนบอก เฮ้ย หาได้น้อยนะ ก็คือเราไม่ได้เล่นนะครับ อันนี้คือมันใช้เยอะ มันก็ได้น้อยจริงแหละ แต่ว่ามันก็ใช้เยอะเหมือนกัน โอเคเนาะ ก็เพื่อนๆรอตัวไหนกันอยู่ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ